ประวัติของรำวงแบบบทสุโขทัย รำวงแบบบทสุโขทัยเป็นการรำคู่ระหว่างชายหญิง ในการร่ายรำทั้งหญิงชายต่างต้องทำท่าทางประกอบบทเพลง ในหลังสงครามโลกครั้งที่สองชาวบ้านทั่วไปนิยมรำวงกันมากเพราะเป็นคนไทยที่มีนิสัยเบิกบาน และมีความสนุกสนานร่าเริง เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองคนไทยเกิดความเงียบเหงาเพราะมัวแต่คอยหนีความตาย ลงในหลุมหลบภัย ในปีพุทธศักราช 2499 จึงได้มีรำวงคณะหนึ่งของอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยมีชื่อว่าเสมาทอง รำวงคณะนี้มีผู้บรรเลงเพลงหรือกองเชียร์ตลอดจนนางรำ เป็นครูหนุ่มสาวชาวอำเภอศรีสำโรงได้รวมตัวกันหัดรำขึ้น เพื่อแสดงในงาน ฉลองโรงพยาบาลศรีสังวรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย จนได้รับการชื่นชมและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เป็นแบบอย่างที่ดีของการรำวงแบบบทในยุคนั้น เมื่อทางราชการได้จัดงานฉลองโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วทางเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการได้เรียนเชิญจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยมีวัตถุประสงค์จะเชิดชูศิลปะการเล่นลำโทนหรือการรำวงแบบบทให้เป็นแบบแผนในการรำโทน จอมพลป.พิบูลสงครามได้นำเนื้อร้องเพลงและทำนองเพลงไปให้ทางกรมศิลปากร แก้ไขจนเป็นแบบอย่างที่ดีเรียกว่ารำวงมาตรฐานที่ใช้รำในปัจจุบันนี้ รำวงร่วมสมัยนี้ ท่านอาจารย์สำเนาจันจรูน ศิลปินพื้นบ้านดีเด่นของจังหวัดสุโขทัยได้นำเพลงส่วนหนึ่งของรำวงแบบบท มาประยุกต์ใช้โดยนำเพลงจังหวะสากล มาผสมผสานกับการรำโทนเรียกว่ารำวงร่วมสมัยมาประกอบการร่ายรำ เพื่อปรับให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบัน แต่ยังคงรักษาการรำแบบเดิมไว้ ปัจจุบันท่านอาจารย์สำเนาจันจรูนได้เสียชีวิตแล้ว บรรดาหลานลูกศิษย์ที่ท่านอาจารย์สำเนาจันจรูนได้ฝึกสอนการรำไว้รวมตัวกัน โดยมีครูของอำเภอศรีสำโรงและบรรดาลูกหลาน และตั้งชื่อคณะว่าเสมาทองสอง เพื่อสืบสานการแสดงรำวงพื้นบ้านการรำมังคละการรำกองยาวต่อไป
อ้าววันนี้วันดีเนาะ ของมนเขาจัดโครงการสืบสานตำนานรำวงพื้นบ้านในเขตภาคเหนือตอนล่าง ทางมนโดยวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัย เชิญพวกสีสำโรงมาเอาในนุชไปไหนแล้ว แล้ว ชวนจะมาแล้วไปแสดงกันหน่อย แล้ว แม่ วันนี้นะโอกาสดีนะทางเสมาทองได้เปิดตัวเตรียมเต็มที่เลยแม่ หัดกันไม่กี่วันแล้วนะแต่ว่าจะถูกใจคณะคุณครูอาจารย์หรือเปล่านั่นแหละเอาดนตรีเอาหมายยังเอา เร็ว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 นักร้องอ่ะ เร็ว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 มาเตรียมตัวเลยอย่าช้าอย่าช้า เอานางรำตัวรำขึ้นเวทีเลยอย่าให้รอ เอาเร็ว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  ชาวบ้านเขารอเยอะแล้วนานแล้ว ใครรู้ตัวมาเร็วเร็ว เอาเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาดนตรีนะ
ดนตรีพร้อม
วันเพ็ญ
ที่เด่นดวงฉันรักแม่พวงมาลัยหอมกลิ่นพี่กุลชื่นใจค่ะหอมกลิ่นพี่กุลชื่นใจพวงมาลัยลอยมาลอยวนพวงมาลัยลอยมาลอยวนมาแม้ไม่มีเจ้าของจะขอลองดูสักคน สงสัยเมื่อไหร่จะหล่นถ้าสงสัยเมื่อไหร่จะหล่นอนิจจาหน้ามนคนงามนี่เอ่ย คนงามนี่เอ่ย ที่เด่นดวงฉันรักแม่พวงมาลัยหอมกลิ่นและพี่กุลชื่นใจค่ะหอมกลิ่นและพี่กุลชื่นใจพวงมาลัยลอยมาลอยวนพวงมาลัยลอยมาลอยวน มาแม้ไม่มีเจ้าของจะขอจองลองดูสักคนสงสัยเมื่อไหร่จะหล่นชาสงสัยเมื่อไหร่จะหล่นอนิจจาหน้ามนคนงามนี่เอ่ หน้ามนคนงามนี่เอ่ย นกเขาตื่นเช้าเฝ้าแต่ขัน ส่งสำเนียงเสียงลั่นฟังพอสนอจับใจ ลอยไปตามสายลมเลื่อนลอยไปตามสายลม ชื่นชมแล้วเศร้าใจ ดูนกเขาไปจับอยู่ยอดภูเขาทองจับเรียงเอาไหลเคียงคู่ จับเรียงเอาไหลเคียงคู่จูครูหาคู่เข้ามาครองเปรียบดังเหมือนน้องเป่าแต่จ้องสายตารักกันเป่าแต่จ้องสายตารักกัน โอ้เจ้านกเขา ตื่นเช้าเฝ้าแต่กัน ส่งสำเนียงเสียงลั่นฟังเพราะสนอจับใจ เลื่อนลอยไปตามสายลม เลื่อนลอยไปตามสายลมชื่นชมแล้วเศร้าใจ ดูนกเขาไปจับอยู่ยอดภูเขาทองจับเรียงเอาไหลเคียงคู่ จับเรียงเอาไหลเคียงคู่ จูครูหาคู่เข้ามาครองเปรียบดังเหมือนน้องเป่าแต่จ้องสายตารักกันเป่าแต่จ้องสายตารักกัน เอ้ยช่วยปานีมารำสิมารำกับพี่ มารำสิมารำกับพี่ในคืนวันนี้พี่จะรำโจนเล่นสุภาพไม่หยาบโลนพี่จะรำโจนให้น้องดูหน่อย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  หน่อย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  เปิดนะพี่จ้าน้องจะดู ได้รำได้รำเป็นคู่ ได้รำได้รำเป็นคู่น้ำยาเจ้าจูในตัวพี่ยาโอ้พี่จ้าจะน้องรำผิดพี่จะช่วยสะกิดน้องนี่จะรำตามได้หน่อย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  สาวเอ๋ยคนด้วยปานี มารำสิมารำกับพี่ มารำสิมารำกับพี่ในคืนวันนี้จะรำโทนเป็นสุภาพไม่อยากโลนพี่จะรำโทนให้น้องดูหน่อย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 รำเถิดนะพี่จะน้องดูได้รำได้รำเป็นคู่ ได้รำได้รำเป็นคู่น้ำใจเชิดชูในตัวพี่ยาโอ้พี่จ้าจะน้องรำผิดพี่จะช่วยสะกิดน้องนี้จะรำตามน้อยหน่อยน้อยหน่อยน้อยหน่อยน้อยหน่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 อย ที่หน้าแล้วว่าไปผู้ชายหลายใจนั้นไม่อยากคบ พูดจาตะเลียวตลก พูดจาตะเลียวตลกฉันไม่อยากคบผู้ชายหลายใจถอยออกไปเสียโดยดีลูกเมียเธอมีแต่มาห้าวเอวดา ลูกเมียที่ไหนละน้องยา ลูกเมียที่ไหนละน้องยาตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรักใคร ที่หน้าแล้วว่าไปผู้ชายหลายใจฉันไม่อยากคบ พูดจาตะเลียวตลก พูดจาตะเลียวตลกฉันไม่อยากคบผู้ชายหลายใจถอยออกไปเสียโดยดีลูกเมียเธอ เท้าเอวดาลูกเมียที่ไหนละน้องยา ลูกเมียที่ไหนละน้องยาตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรักใคร ยวนยวนยวนตะลิกระบวนยั่วยวนใจชายแอกท่ามาแต่ระบำฟ้อนรำหมุนเวียนเปลี่ยนไป ยักคิ้วยักเอวยักไหลตาจะไม้ไม่ไหวแรมองยวนยวนยวนกระบิดกระบวนยั่วยวนใจชายแอกท่ามาแต่ระบำฟ้อนรำหมุนเวียนเปลี่ยนไป ยักคิ้วยักเอวยักไหลตาจะไม้ไม่ไหวแลมองยวนยวนยวนกระบิดกระบวนยั่วยวนใจชาย หาแต่ระบำ ฟ้อนรำหมุนเวียนเปลี่ยนไป ยักคิ้วยักเอวยักไหลตาจะไม้ไม่ไหวแลมอง กองกองกา กองกองกองกา รับใจลำพองเสียงเพลงบรรเลงกองกาสะบัดไหลหมุนเวียนไปมาสะบัดไหลหมุนเวียนไปมามาเต้นกองกากองกองกา กองกองกองกา กองกองกองกา เราใจลำพองเสียงเพลงบรรเลงกองกาสะบัดไหลหมุนเวียนไปมาสะบัดไหลหมุนเวียนไปมามาเต้นกองกากองกองกา นงเอ๋ยนงแกะนี่แหละเป็นเพลงชาวใต้ตะลุงเป็นของคนไทยมาแปลเปลี่ยนไปเป็นสากล ยิ่งทำกลับโมงเพลงโมงของกองมาปนบรรเลงเป็นเพลงสากลที่คนเต้นรำแบบใหม่ เอ้ยพวกเรา เสียงเพลงตะลุงยาวยวนใจ ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลกรู้ เพลง ชาวใต้คนไทยที่เกิดยงพลังไทยใจเริงรมชื่นชมตะลุงสากล นงเอ้ยนงแปลนี่แหละเสียงเพลงชาวใต้ตะลุงเป็นของคนไทยมาแปลเปลี่ยนไปเป็นสากล จึงทำกลับโมงเพลงโมงกลองกองมาปนบรรเลงเป็นเพลงสากลคิดก่อนเต้นรำแบบใหม่ เอาเอ้ยผู้พวกเราเสียงเพลงตะลุงยาวยวนใจ ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลกรู้ เอ้ยชาวใต้คนไทยที่ควรนิยมพลังไทยได้เริ่มลมชื่นชมตะลุงสากล ฟังแมมโบชาชาชา เพลงเพลินปลาลาเรือลม ให้มีความสุขระทม ปล่อยอารมณ์แล้วฟังเพลงที่ท่าน ฮาเฮฮาชาชาชา เมมโบพาจิตเบิกบาน มาบันเทิงเริงสำราญสนุกสนานใจใจชื่นช่ำอยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจเพลิดเพลงเพลงนำบอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะ ทำฉันใด จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สุขดวงใจในแมมโบชาชาชา ฟังแมมโบชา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 เพลงเพลินพาราเริงรม ใครมีความทุกข์ระทม ปล่อยอารมณ์และฟังเพลงสิทัน ฮาเฮฮาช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 า เมมโบพาจิตเบิกบาน มาเป็นทางเริงสำราญสนุกสนานทุกทายใจชื่นช่ำอยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงเพลงนำบอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำฉันใด จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สุขดวงใจในแนมโบชาชาชา บินเทินทลาลาบินชา ชาบินทลาลาบินโอแม่ชมชินพี่ก็บินตามมา บุญน้อยต้องลอยถอยหลัง บุญน้อยต้องลอยถอยหลังไม่รักพี่บ้างพี่ได้ตั้งใจมา บินนะทลาลาบินชา ชาบินนะทลาลาบินนะโอแม่ชมชินพี่ต้องบินตามมา บุญน้อยต้องลอยถอยหลังบุญน้อยต้องลอยถอยหลังไม่รักพี่บ้างพี่ได้ตั้งใจมา บินนะทลาลาบินชา ชาบินนะทลาลาบินนะโอแม่ชมชินพี่ต้องบินตามมา บุญน้อยต้องลอยถอยหลังบุญน้อยต้องลอยถอยหลังไม่รักพี่บ้างพี่ได้ตั้งใจมา บินนะทลาลาบินชาชาบินนะทลาลาบินนะโอแม่ชมชินพี่ต้องบินตามมา บุญน้อยต้องลอยถอยหลัง บุญน้อยต้องลอยถอยหลังไม่รักพี่บ้างพี่ได้ตั้งใจมา บินนะทลาลาบินชาชาบินนะทลาลาบินละโอแม่ชมชินพี่ต้องบินตามมา บุญน้อยต้องลอยถอยหลังบุญน้อยต้องลอยถอยหลังไม่รักพี่บ้างพี่ได้ตั้งใจมา